สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับมาพบมาเจอกันแล้วนะครับในช่องตาปู Channel ตาปู Channel มากินข้าวกันมากินข้าวกันอันดามาอาบังมาจะกินข้าวกันนะอาบังมาจะกินข้าวกันนะจ๊ะอาจารย์นะจ๊ะวันนี้ได้เลยกินจ้าไม่ได้กินจ้าเลยนะจ๊ะนะจ๊ะมาเลยนะจ๊ะตำตัวตำตัวกับผมตำตัวตำตัวกับโคมเลยปีกไก่ตอดตอดเองก้าวไม่มากับก้าวยิบเดียวพอหนึ่งตัว <laughs> ก้าวหนึ่งตัวก้าวหนึ่งตัวอะไรรู้ไหมต่อดองต่อดองลูกเกลือลูกเกลือไอ้นี่แตงไอ้นี่แตงแตงนะครับจบใหญ่ๆตับปูจบใหญ่ๆห่อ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 คาราโอเกะจบใหญ่ๆ <laughs> ลูกเกลือลูกเกลืออันนี้ปักเลยปักจีปักห้อมปักห้อมเปรปักจีลาวใช่ไหมมาลูกแตงลูกเย็ดมาเลยไม่ต้องเล่นมาก็เล่นทางนี้ก็แล้วขอบคุณทุกคำหลังใจนะครับที่ให้ตาปูทำว่างครับบอมตอนนี้มีโฆษณาก้าวแล้วก็อย่าลืมอ่าข้าไปเล่นะครับนะข้าไปเล่ข้าไปเล่โฆษณาให้จบก่อนนะกดโฆษณาอยากกั้นโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาปู Channel แล้วก็ตาปูก็จะเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะครับจ้าขอบคุณทุกคำลังใจเลยวันนี้ดีใจมากนั่งบนพุมพำคนพำคนเดียวโอ้ยก็ใจไม่เหมือนคนบ้า <laughs> นั่งบนคนเดียวสาธุสาธุขอให้ลูกผ่านไม่ติดขัดอะไรเลยก็ไม่ติดขัดอะไรจริงๆครับผมผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วสร้างรายได้ได้แล้วนะครับเข้ามาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมพูดพูดภาษากลางบ้างใต้บ้างตองแดงบ้างสำเนียงอย่างว่ามดว่ามดตัวสูงคนด้วยจ้าก็อย่าลืมดูคลิปดูโฆษณาดูโคดูโฆษณาให้จบนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาปูนะครับดูให้จบคลิปนะครับแล้วก็ตาปูตาปู Channel ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยตาปู Channel <laughs> อ่านะครับนะครับดีใจมากดีใจทุกคนเลยตื่นเต้นตื่นเต้น exciting exciting <laughs> อะไรนะ exciting exciting เหรอภาษาอังกฤษก็ว่าตื่นเต้นตื่นเต้นมากินข้าวทีนี้มากินข้าวกับเออเดี๋ยวก่อนอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดกดติดตามกดกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับตาปู Channel ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งปิ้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 งมาเนี่ยมาลงปิ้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 งกดระฆังดังเป้งเป้งเป้งเพื่อไม่ให้พลาดเพื่อ <laughs> เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไปของตาปู Channel ตาปู Channel เพื่อนๆบอกว่าชอบตาปูหัวเราะหัวเราะนะแต่มันคือหัวเราะจริงๆไม่ไม่ได้แบบว่าหัวเราะแบบว่า คือกลั่นมาจากใจจริงๆสนุกจริงๆสนุกสนานเป็นตาปูเป็นคนบ้า <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมมากินข้าวมา ลูกตัวดอมไม่ได้เมียเข้าน้ำนะไอ้ไอ้ย้ำไปเดไอ้ยะละก้ามิ้นได้แรงออกจะมาพี่น้องเอ้ยมิ้นได้แรงออกจ้าใจมากเลย อืม นี่ส้มนาวนะส้มนาว อันดับแรกกินส้มนาวก่อน ต่างก้มต่างเปรี้ยว มากินทุกคนเลย ทุกคนเลยมาครับร้อนจริงๆนะ ใช้แปลงว่านิดเดียว ติดประมาณที่แปดเมตร ดิบปลีที่แปดเมตร อืม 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 ไปเจอก้าตังตรวจรับมาไหมกัน อืม สำหรับทุกคนคำนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย อืม อืม ตอบเอง อืม ร้อย ร้อย อืม ร้อยจริง อืม จะยัดหนวกนึง อืม เมื่อตัดดักที่ จะล้างแล้ว อืม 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 เอาแช่ตู้เย็นไว้ กลัวมันไม่เหี่ยว ที่เขาบอกมา เขาบอกว่าไม่ต้องตัดรากมัน แต่ล้างน้ำเสร็จแล้ว ล้างสะอาดเลย อืม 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 ต่อดอง ต่อดอง ขวดกี่มาบาท อืม
เลขาเป็นพ่อของ
อืม เป็ด
คุณผู้ชาย คุณผู้ชายไม่เข้าออฟฟิศเลย
พริกจินดาน่ะหรือว่าตอนแรกไม่เผ็ด เผ็ดสุดยอด เคยใส่สามสิบเม็ด นึกว่าไม่เผ็ดวันนั้นป้า เหลืองลูกออกอู้ออกบุ้งออกว่าน ปากร้อน อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปบริษัทต้องล่มแน่ๆความเชื่อมั่นในการลงทุนก็ต้องหมดไปแน่ค่ะ
เรื่องนี้จะทำไงดีครับ ตอนนี้คุณแม่ก็สภาพจิตใจไม่พร้อมจะรับอะไรเหมือนกัน
มีแต่พี่ภพเท่านั้นแหละค่ะที่จะกอบกู้บริษัทนี้ได้ ใช่ค่ะ
ใช้จำหน้า
เพื่อบริษัท
ลูกว่าวันนี้เปรี้ยวไปนิดนึงพี่น้องเออ ใช้จำหน้าลูกว่าเปรี้ยวไปนิดนึง
ตั้งแต่ที่กลับมา พี่ยังไม่เคยทำงาน
เชื่อว่าพี่ทำได้ค่ะ
อืม อืม แตงกวาก็มีประโยชน์ แต่ก็บอกว่า เดี๋ยวเล่นออก อืม ทอดเองไม่เคยทำให้ผิดหวัง จริงๆอ่ะ ไม่เคยได้เค็มพอดี
ก็จะทำลายแผลอย่างรวดเร็ว ทางและแผล
ไม่ได้เร่งเล่นนะ อืม
ไม่มีเดียไม่เจอที่ทำให้ผมเครียด อามีโรงพยาบาลที่จะต้องไปเข้าวอร์ดทุกอาทิตย์ และก็เป็นโรงพยาบาลชั้นนำที่ดีขึ้นในดั้งเดิมก็ที่จะรักษาแผลได้ด้วย อาจจะทำเรื่องนี้นะ
แต่ว่าเรื่องของแข
อืม
ตอนนี้แกสำคัญกับแผลเท่ากับชีวิตของตัวเองนะ
อืม
นี่หนูนวดกับอาหมอนะ ถ้าแขอยู่ที่นี่ต่อไป แขต้องเป็นเส้นเลือดในสมองแตกตายแน่
ก็ต้องยาใส่
อืม
ๆก็บอกไม่ใส่ไงคะ
น้อย
แล้วแขล่ะแขใส่ไหม แขใส่ไหม
อืม อืม
พอดี แล้วถ้าเกิดเซฟไปอยู่ที่นู่น ได้ยังไง
ต่ำตัวนอตัว
พรุ่งนี้ค่อยคิด
<laughs> กลางนะ ต่ำตัวนอตัว
แขยังมีอยู่ยังมีแค่หัวอยู่นะ
ใช่เข้าหัวนะ
อืม แพ็ค
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่ง
สิบเจ็ดที่แปดแม่
ที่ช่วยแขไม่ได้นะ
อืม อืม เยอะเกิน ลูกเกลือลูกเกลือก็
คือเขา แล้วบอกความจริงกับเขาทั้งหมด เพราะสิ่งที่แขทำ คือพยายามปกป้องครอบครัวเขา สุดท้ายมันก็ไม่เป็นผลนะ
เหรอ
แขต้องไปเคลียร์
เหรอ
แล้วก็บอกกับเขาว่า
เดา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 
แขทำเพื่อเขา
มาเลยเนาะเนาะ
และรักเขามากแค่ไหน ก็ปล่อยมือฉัน
ลูกตอนนี้ตั้งกำเนิดมาจากคนตายฝากตาย ลูกเนี่ยลูกตอ แต่ตอนนี้ ไปเปิดไปปลูกได้ที่ไหนที่จังหวัดไหนไหนหมดแล้ว ปัตตานีเลย แต่ก่อนนี่ปากใต้อย่างเดียว อืม
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิดช่วยดูแลสุขภาพผิวและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยลดค่าผิวและค่า
อืม
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
เหรอ
ยาสีฟันเทนพัทใช้ ไม่ช่วยลดเลือดและ มีรสข้าวถั่วสบายสำหรับผู้อ่อนล้าอ่อนเพลียช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาท มีวิตามิน บี ซิงค์และแร่ธาตุรวม สิบสอง ชนิด มีรสข้าวถั่วสบาย
อืมอืม ดอกไอ้ อืม
ศุกร์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพบกับรายการ
กินโดกได้ กินโดกกัน
เสียงจากนั้นพาไปเที่ยวชุมชนบางกรวยและศูนย์การเรียนรู้โมเดิร์นเซ็นเตอร์จังหวัดนนทบุรีติดตามได้เลยทางช่องทางพารวยค่ะ
คลิปนี้ก็ตามนี้นะครับนะตากันไม่หลับคลิปหน้า <laughs> เดี๋ยวกินต่อ มาตาตานเอาแก่นี้พ่อเดี๋ยวเพื่อน ไม่ได้แล้วก็คุณตุกกำลังใจเลยนะครับนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเป็ดด้วย ไป ถ้าไม่มีเพื่อนๆมีพี่ๆน้องๆที่ให้เอ่อคอย support ก็ไม่มีตาปู Channel ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเลยสวัสดีครับ
ผิว
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อแค่นี้เด้อซัมนี่เด้อสำบายดีขอบใจเด้อพี่น้องฟังลาวเด้อ
สัปดาห์นี้
บ๊ายบาย
มีช่องสารคดีสนุกมากมาย